ทำยำวุ้นเส้นทะเลทานเองที่บ้านใส่เครื่องถึงๆเอาแบบเผ็ดๆน้ำยำแซ่บๆใครอยากทานอยากได้สูตรตามผมมาเลยครับ เราจะลวกวุ้นเส้นก่อนนะครับ นี่ครับพอเราดูว่าเส้นสุกใสแบบนี้ครับก็ใช้ได้เลย พอตักขึ้นมาแล้วนะครับให้เราใช้กระเทียมเจียวกับน้ำมันเนี่ยครับใส่ลงไปเลยครับ คลุกเส้นไว้เลยครับ กุ้งนี่ผมหั่นเป็นท่อนประมาณตัวหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ ท่อนนะครับ พอเปลี่ยนสีพอสะดุ้งครับ ใช้เป็นหมึกกล้วย น้ำตาลกับน้ำปลาที่เราเคี่ยวไว้ น้ำมะนาวครับ น้ำกระเทียมดองผงปรุงรสครับผมใช้เป็นพริกสดสับนะครับใช้เป็นพริกจินดาครับใครจะตำก็ได้นะครับพริก หมูสับที่เรารวนไว้กุ้งครับ ปลาหมึก หอมหัวใหญ่ครับ มะเขือเทศ หอมแดงซอยกุ้งแห้งครับ ถั่วลิสงทอด น่ากินอีกแล้วครับขึ้นฉ่ายครับ ก็ผักชีนิดนึง ยำวุ้นเส้นทะเลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู